สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน กลับมาพบกับผมอีกครั้ง Chlorin คลิปนี้เราก็มาอยู่กันใน patch note ประจำวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลานะครับของเกม Blue Archive นั่นเอง โดยกำหนดการก็คือจะปิดวันที่ สามสิบเอ็ด ตอนเวลา เก้าโมงนะครับ ยาวจนถึง ห้าโมงเย็นเลย เพราะฉะนั้นเพชรฟ้าก็แจกเพิ่มแน่นอนนะครับ เลื่อนจากเดิมไป สอง ชั่วโมงเลย ก็ได้มาเป็น เก้าร้อยหกสิบ เพชรนะครับ แล้วก็เขาก็มีคำเตือนด้วยนะว่าสำหรับคนที่เพิ่งติดตั้งใหม่ ตัวเกมจะใช้พื้นที่ถึง เจ็ด กิกะไบต์ เพราะฉะนั้นตรวจสอบเครือข่ายเน็ตด้วย ถ้าเกิดใครจะโหลดแล้วก็เตรียมพื้นที่เกมให้ว่างด้วยนะครับ อ่า แสดงว่า patch นี้ค่อนข้างใหญ่เลยนะ โอเค กำหนดการคร่าวๆนะ ก็จะมีเกี่ยวกับแคมเปญคูณสองนะครับ ของ สอง สัปดาห์หลังอัปเดตนี้ อ่า มีตู้ raid ใหม่นะครับ มีเนื้อเรื่องกิจกรรมใหม่ อ่า raid boss แล้วก็ตัวกิจกรรม login มีถึง สอง อันด้วยกันนะครับ เดี๋ยวไปฟัง แล้วก็สุดท้ายก็เป็นสอบประมวลนั่นเองนะ ก็มีประมาณนี้นะครับ สำหรับอัปเดตครั้งนี้ เข้าสู่เนื้อหาหลัก รายละเอียดการอัปเดตครั้งนี้ก็เริ่มมาที่ตัวละครใหม่เลยนะครับ อลิสึชุด maid เป็นตัวละคร สาม ดาวนั่นเองนะครับ เป็นตัวทำ damage แนวหลังนะ อ่า โจมตีฟ้าเกราะแดง ตัวนี้เนี่ยผมแนะนำว่าให้เปิดอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่าเป็นหนึ่งในตัวละครที่เป็นตัว damage สีฟ้าเป้าเดี่ยวที่รุนแรงมากนะ อ่า แล้วก็ skill รายละเอียดแนะนำว่าให้ไปอ่านในเกมอีกทีนึงนะครับ จะได้เห็นภาพชัดขึ้นนะ แต่ส่วนตัวแนะนำตัวนี้แนะนำเลย ตัวต่อไปโทกิบันนี่เกิลนะครับ ก็ สาม ดาวเช่นกันนะ ก็เป็นตัว dealer ตำแหน่ง middle นะครับ ตำแหน่งตรงกลาง damage แดงเกราะแดง ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมมองว่าเปิดก็ได้ถ้าคนอวยอะนะ แต่ถ้าเกิดไม่อวยแนะนำว่ารอหลุดตู้อื่นดีกว่านะครับ เพราะว่าหน้าที่หลักๆจริงๆของตัวละครนี้มันไม่ใช่การทำ damage นะ ถึงแม้บทบาทจะเป็น dealer ก็เหอะ ก็คือเป็นตัวที่เน้นไปทาง support ทีมด้านอื่นมากกว่านะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวเฉพาะทางของ raid boss ของไคเทนเจอร์เนาะ ที่จะมาหลังชิโรคุโระนั่นเองนะครับ ตัวสุดท้ายยูสึชุด maid เป็นตัวละครหนึ่งดาวที่เป็น special นะครับ เป็นตัว dealer นะโจมตีสีแดงเกราะสีม่วง แต่เราไม่สนใจเกราะอยู่แล้วเพราะเป็นตัว special นั่นเอง ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครหนึ่งดาวก็เท่ากับว่าแจกในอีเวนต์นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมอย่าพลาดด้วย เพราะว่าตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวละครฟรีที่ใช้งานได้และดีด้วยนะครับ skill รอไปอ่านในเกม เพราะทุกคนได้อยู่แล้วเนาะ อ่า ส่วนกำหนดการเปิดหาตัวละครต่างๆเนี่ยก็มีอยู่สองตู้ด้วยกันนะสำหรับอัปเดตนี้ ก็เป็นตู้ของอลิสชุด maid นะครับกับตู้ของโทกิอ่าก็มีสองตู้ด้วยกัน ทั้งสองตู้ใช้เวลาสองสัปดาห์หรือก็คือจนอีเวนต์จบนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นคิดให้ดีตัดสินใจให้ดี บริหารเพชรกันให้ดีๆด้วยนะว่าจะเปิดตู้ไหนกัน ส่วนตัวผมให้เปิดตัวของอลิสจะดีกว่านะอ่าเพราะว่าน้องเป็นตัว damage หลักเป็นตัว core หลักของทีมสีฟ้าได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าเปิดได้ปุ๊บชิโรคุโระได้ใช้ด้วยนะโอเคก็จบกันไปสำหรับในส่วนของตัวละคร ต่อไปนะครับก็มีในส่วนของเพิ่มเสียง บี จี เอ็ม ในเนื้อเรื่องหลักเข้ามานะในส่วนของสนธิสัญญาเอเดนบทที่สี่นะครับคำอธิษฐานแด่พระเจ้าที่ถูกลืมเลือน ก็เป็นบทเพลงไคลี่เอลิสันที่มิกะเป็นคนร้องนะในตอนที่ยี่สิบสามนะครับก็ไปย้อนฟังกันได้นะเผื่อใครที่ข้ามเนื้อหามาแล้วหรือใครที่อ่านผ่านไปแล้วก็อยากจะฟังกลับมาดูได้นะครับในตอนที่ยี่สิบสามนั่นเองต่อไปก็เป็นเนื้อเรื่องกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาในสัปดาห์นี้นะครับจดหมายเตือนสีขาวสุนทรียภาพในคฤหาสน์แห่งความหลอกลวงก็เป็นอีเวนต์อันใหม่เลยนะอ่าก็เปิดให้เล่นถึงสองสัปดาห์ด้วยกันนะครับถึงวันที่สิบสี่ก่อนปิดเซิร์ฟนั่นเองนะรายละเอียดก็มีเนื้อเรื่องให้ไปติดตามกันนะครับแล้วก็ปลดล็อกตัวของยูสึชุด maid อ่าก็ได้จากในส่วนของด่าน story นั่นเองนะครับมีด่าน quest เพื่อฟาร์มของฟาร์มวัตถุหลงยุคแล้วก็ไอเทมเอาไปแลกในร้านค้าอ่าแล้วก็ด่าน challenge ที่เอาไว้ฟาร์มเก็บเพชรไม่ใช่ฟาร์มสิเอาไว้เล่นผ่านเก็บเพชรนั่นเองตัวละครเอฟเฟกต์พิเศษก็จะอยู่ในกลุ่มของชมรมเกม ซี เอ็น ซี แล้วก็ seminar ประมาณนั้นนะครับเพราะว่าตัวละครเหล่านี้จะอยู่ในส่วนของเนื้อเรื่องนะอ่าก็มีร้านค้าให้แลกอย่างที่บอกไปมีภารกิจให้ทำนะครับแล้วก็สุดท้ายของอีเวนต์นี้ก็เป็นในส่วนของมินิเกมอ่าก็เป็น shooting game นะครับใครเคยเล่นเกมแนวยานรบก็น่าจะคุ้นเคยกันนะในครั้งนี้เนี่ยก็ใช้ไอเทมกิจกรรมเนี่ยแหละบัตรเชิญคฤหาสน์เก่าเพื่อเข้าไปเล่นนะครับแล้วก็มีเปิดให้เล่นถึงสามสัปดาห์ด้วยกันนะอ่าไปจนถึงยี่สิบเอ็ดเลยนะครับโดยที่เราสามารถเลือกเป็นอลิสึชุด maid หรือยูสึชุด maid เพื่อเข้าไปเป็นตัวแทนในการเล่นนั่นเองนะมีระดับ normal แล้วก็ hard ประกอบไปด้วยสิบด่านย่อยอ่าก็ไปเล่นกันนะครับโดยผลตอบแทนของการเล่นในส่วนนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ เอ เอฟ ตัวละครอย่างยูสึชุด maid นั่นเองที่เป็นตัวฟรีนะครับก็สามารถฟาร์มจากตรงนี้ได้นั่นเองนะและถ้าสังเกตดีๆเขาจะบอกว่า เคลียร์ได้ หนึ่งครั้งก็สามารถกดเคลียร์ทันทีได้เลยนะครับ แต่ มันจะเคลียร์ของวันนั้นๆเท่านั้นนะ อ่า เพราะฉะนั้นก็ไปพิจารณากันว่า อยากเล่นกี่รอบ <laughs> และเขามีใบอะไรสักอย่างมาด้วยนะ ตัวสีแดงเลย กด command พิเศษลงเพื่อเลือกตัวละคร อะไรก็ไม่รู้ ก็หลายคนน่าจะรู้แล้วแหละนะครับ จาก YouTube บ้างอะไรบ้าง โอเค สำหรับตัวเนื้อเรื่องกิจกรรมก็มีประมาณนี้นะครับ เรื่องต่อไปนะครับก็เป็นในส่วนของ Raid Boss ในครั้งนี้เนี่ยก็เป็น Raid Boss ชิโรคุโระในเมืองนะครับ ก็เริ่มตีหลังอัปเดตได้เลยนะ อ่า ไปจนถึงวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนนะครับ ส่วนเวลาผมไม่ชัวร์นะว่ามันก่อน เก้าโมง หรือเปล่า เพราะว่าสิ่งที่มันควรจะเป็นคือก่อนตีสองนะครับ เพราะว่าเวลาตีสองเนี่ยคือการรีเซ็ตวันใหม่ ทุกอย่างมันจะรีใหม่หมดนะครับ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดคนที่ไม่ได้เล่นหลังตีสองไปจนถึงเก้าโมงเนี่ย เขาจะไม่ได้ตี raid boss อีกหนึ่งครั้ง เขาจะเสียรอบฟรีๆ ซึ่งมันไม่ยุติธรรมนะครับ ซึ่งคิดว่าตรงนี้เนี่ยเขาน่าจะใส่เวลาผิดนะ ก็รอไปเช็คในเกมอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ เรื่องเวลา แล้วก็ระดับ อันดับเนี่ยก็ยังคง top หมื่นนะครับ ถึงจะได้ หนึ่งพันสองร้อย เพชรเหมือนเดิมนะ ยังไม่มีการเพิ่มเติมใดๆทั้งสิ้นนะครับ หลังจาก raid boss จบก็ต่อกันด้วยสอบประมวลเลยนะครับ ครั้งนี้เป็นสอบโจมตี ก็ เริ่มตั้งแต่วันที่ เจ็ด พฤศจิกายนตอน เก้าโมงนะครับ ไปจนถึงวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนก่อนตีสองนั่นเองนะครับ โดยที่สอบครั้งนี้เนี่ยก็ยังคงเป็นสอบกลางแจ้งเหมือนเดิมนะ ศัตรูจะเป็นเกราะเบาแทนนะครับ แล้วก็จะเพิ่มค่าพลังโจมตีให้กับนักเรียนจากโรงเรียนเกเฮนา ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ แต่คิดว่าน่าจะเยอะพอสมควร แล้วก็ ยิ่งนักเรียนน้อย ความเร็วฟื้นฟูค่าคอส แล้วก็ เอช พี สูงสุดเนี่ย จะเพิ่มมากขึ้น นั่นหมายความว่าในรอบนี้เนี่ยทีมยิ่งน้อย ถือว่าอาจจะตอบโจทย์ ใช้คำว่าอาจจะนะ อ่า เพราะว่า ปกติเราก็ใช้ค่าคอส ตามจำนวนปกติได้อยู่แล้ว ถ้าเกิดเร็วขึ้น มันก็อาจจะดีสำหรับทีมที่ต้องการวน skill บ่อยๆ ประมาณนั้นมากกว่านะครับ ก็ลองไปปรับทีมกันดู เรื่องต่อไปนะครับก็เป็นในส่วนของไอเทมสะสม ก็มีการเพิ่มไอเทมสะสมของนักเรียนอีก สี่ ตัวละครด้วยกัน ก็คือของเอมิของฮินะชุดว่ายน้ำ ของอิซุมิ และก็ของฮิฟูมิชุดว่ายน้ำนะครับ ก็ไป ติดตั้งกันได้แล้วนะ หลังอัปเดตนี้ แล้วก็มีภารกิจเพิ่มเติมนะครับ ก็เป็นส่วนมากจะเป็นเกี่ยวกับความสำเร็จนะ ก็เป็นอัปเดตต่อไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็มีอยู่แล้วเนาะ ไม่ต้องใส่ใจมาก มันคือเพชรฟรีนั่นเองประมาณนั้น ตรวจสอบในเกม แล้วก็อัปเดตร้านค้าก็มีการ reset จำนวนการซื้อของร้านค้า Enigma สอง มีของประกาศจับนะครับอ่า แล้วก็มีปรับเพิ่มรายการการซื้อของเหรียญรับรองทักษะ ปรับ reset การซื้อใหม่อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็มี raid boss กับสอบประมวลมาใหม่ ก็มีการ reset จำนวนการซื้อของ raid boss แล้วก็สอบประมวลเช่นกันนะครับ ตามเวลาเลย raid boss มาก่อนก็ reset ของ raid boss ก่อน แล้วก็ตามมาด้วยของ ร้านค้าสอบประมวลนะครับ ในสัปดาห์ถัดไปนั่นเองนะ ต่อมาก็เป็นในส่วนของแพ็กเกจ แพ็กเกจก็จะมีการเพิ่ม แพ็กการันตีนักเรียน สาม ดาวนะครับ แล้วก็มีในส่วนของ ตัวแพ็กพัฒนาของแต่ละโรงเรียนเนาะ อ่าใครอยากเติม ใครอยากอุดหนุนก็ ซื้อกันได้นะครับ เรื่องต่อมานะครับก็เป็นเกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์ใหม่นั่นเองนะ เซตชมรมพัฒนาเกมก็มีอยู่หลายชิ้นด้วยกันนะครับ ตามที่เห็นในรูปเลยนะ ค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีเฟอร์นิเจอร์ใหม่อันอื่นเพิ่มเข้ามาอีกนะครับ นอกจากของชมรมพัฒนาเกม ก็ มีของที่ได้จากตัวกิจกรรม อีเวนต์หลักนะครับของ patch นี้ ก็มี สาม อย่างด้วยกันนะ อ่ามีล็อกเกอร์ มี เก้าอี้ stool แล้วก็มีโซฟาเรียบสีฟ้า มีตู้เหล็กฝาเลื่อน อันนี้ก็ได้จากตัว Login Arena นะครับ แล้วก็เครื่องย้อนความทรงจำ สี่จุดห้า อันนี้ก็เอาไว้ดู ในส่วนของ พี วี นะครับ ก็ได้จากในเรื่องหลักองค์สุดท้ายนะครับ ย้อนวันวานสองนั่นเอง แล้วก็เพิ่ม เฟอร์นิเจอร์ธีม ทั้ง สามสิบเก้า ชิ้น ก็คือด้านบนเนี่ยสามสิบเก้า ชิ้นนะครับ เข้าไปยัง node ในการสร้างนั่นเองนะ อ่า แล้วก็เมื่อมีเฟอร์นิเจอร์ใหม่ก็มีการตอบโต้ใหม่นะครับ เก้าอี้ stool สีน้ำเงินประกายเงิน อันนี้ก็ของโทคิบันนี่ นะ เป็นตระกูลเก้าอี้บันนี่นั่นเองนะครับ โซฟาเรียบสีฟ้าอ่อน อันนี้ก็เป็นของอลิสชุด maid นะ เป็นของใหม่นะครับ ตู้เหล็กฝาเลื่อน อันนี้ก็ของยูสึ maid นะ เล่นกับแมวแต่แมวไม่เล่นด้วยนะครับ แล้วก็สุดท้ายมาอยู่ที่ชมรมพัฒนาเกมนะ จอเครื่องเล่นเกมไม้นะครับ ก็เป็นของโมโมอิแล้วก็มิโดริเนาะ เล่นอยู่ขวาล่างนะครับ โซฟาหลายที่นั่งชมรมพัฒนาเกม อันนี้ก็เป็นที่อลิสนั่ง นึกถึงมิโดริกับโมโมอินั่นเองนะ อ่า นั่งนั่งนอนนอนอยู่ตรงนี้ สุดท้ายล็อกเกอร์ของ ชมรมพัฒนาเกมก็เป็นของยูสึนะครับ น้องก็ชอบแอบในตู้อยู่เนาะ ตามเนื้อเรื่อง ก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับการ interact เฟอร์นิเจอร์อันใหม่ ต่อไปก็เป็นเกี่ยวกับการสร้างนะครับ แล้วก็การรวมไอเทมของ Craft Chamber ก็มีการเพิ่ม เอเลฟ ของอุทหะชุดเชียร์ โนอา แล้วก็ อาคานิบันนี่นะครับ ที่สามารถไปสร้างได้ใน node ที่สาม นะ สามารถสุ่มได้แล้วนะครับ เฟอร์นิเจอร์ก็มีการเพิ่มในส่วนของธีมงานแข่งกีฬาเข้าไปใน Craft Chamber อีก สาม ชิ้นนะ แล้วก็จากกิจกรรมเก่าๆที่เคยเล่นผ่านมานะ อีก สิบ ชิ้นนะครับ ก็ไป craft กันได้แล้วนะตอนนี้ รวมไปถึงเซตพัฒนาเกมด้วยนะ อ่า ก็สามารถเข้าไป craft ใน Chamber ได้แล้ว เข้าไปรวมไอเทมได้ด้วยนะครับ ที่เป็นกล่องชุดเลือก หรือชุดสุ่มก็แล้วแต่ อ่า แล้วก็สุดท้ายกล่องเฟอร์นิเจอร์ สาม ดาวก็มีเพิ่มของเก่าๆ จากอีเวนต์เดิมๆเนี่ยยัดเข้าไปด้วยนะครับ รวมถึงธีมงานแข่งกีฬาด้วยนะ อ่า ก็ยัดเข้าไปทั้งหมดเลยณตอนนี้นะครับ แล้วก็ยังมีเพิ่มไอเทมของขวัญนะครับ ตั๋วที่ระลึกงานออเคสตรา อันนี้ก็น่าจะของใหม่นะ เพราะว่ามันมาคู่กับตัวของอีเวนต์งานเพลงนะครับ ของตัวเกม Nexon ที่เขาประกาศในไลฟ์ล่าสุดนะ อ่า ก็มีของอันใหม่เข้ามานะครับ อันนี้น่าจะแจกนะ ผมไม่ชัวร์เหมือนกัน ต่อไปก็กิจกรรมพิเศษนะครับ มีการล็อกอินนะ แล้วก็แจกเพชรอีก หกร้อย เพชร พร้อมกับตู้เหล็กฝาเลื่อนนะครับ ก็คือของยูสึชุดเมดนั่นเองในครั้งนี้ อันนี้ก็เป็นของอารูน่าเนาะ หลังอัปเดตก็มีให้ล็อกอินเลยนะ อย่าลืมเข้ามารับกันด้วยนะครับ แล้วก็อีกอันนึงเป็นกิจกรรมฉลองครบรอบ สอง ปีนะ ก็เริ่มวันที่ สอง พฤศจิกายนถึงวันที่ เก้า นะครับ เริ่มตอนตีสองเลยนะ คืออัปเดตข้ามวันมาปุ๊บ คือแจกเลยนะครับ นะ ก็วันละร้อยเพชรนะ รวมแล้วก็เจ็ดร้อยเพชร ก็อย่าลืมเข้ามารับกันด้วยนะครับ แล้วก็มีการปรับปรุงอื่นๆ ก็เป็นพวกเปลี่ยนไอคอนแอปพลิเคชันใหม่ แล้วก็มีปรับเรื่องเกรดการสร้าง เมื่อเราใช้ตัวของตู้โชว์ trophy นะ เป็นวัตถุดิบ ก็อาจจะปรับให้มันใช้คุ้มค่ามากขึ้นประมาณนั้นนะครับ แล้วก็มีแก้ไขปัญหา ยู ไอ เล็กน้อยนะ ไม่มีอะไรมาก ประมาณนี้นะครับ เรื่องสุดท้ายของ patch ในรอบนี้นะครับ ก็เป็นแคมเปญนะ เป็นคูณสองนะครับ แคมเปญคูณสอง รอบแรกก็จะเป็นในส่วนของประกาศจับนะ สามสิบเอ็ด ตุลาตอนเวลาตีสองไปจนถึง เจ็ด พฤศจิกายนก่อนตีสองนะครับ ก็เป็นในส่วนของประกาศจับคูณสองตามที่พูดเอาไว้ แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นคำขอพิเศษคูณสองนะครับ เริ่มถัดจากประกาศจับเลยก็คือ เจ็ด พฤศจิกายนตอนตีสองไปจนถึง สิบสี่ พฤศจิกายนก่อนตีสองนั่นเองนะครับ ก็มีประมาณนี้สำหรับ patch ประจำวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลา ก็ถ้าใครอยากจะอ่านเองหรือติดตามข่าวเพิ่มเติมเผื่อมีการแก้ไข ก็เข้าลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมแปะลิงก์เว็บบอร์ดตัวนี้ไว้แล้ว หรือใครจะไปตามจาก Facebook ตามจาก Twitter แล้วแต่ตามสะดวกเลยนะครับ ก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย